สูตรควีนชาร์จนักขี่มังกรบ้าน 13 ใช้ดีมากทางที่ใช้ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวแก้วใส่ลิงก์จัดฐานไว้ให้ในคำอธิบาย สามารถกดที่ลิงก์เพื่อใช้สูตรนี้ได้เลย เจอบ้านแล้วนะครับ บ้านที่เราจะโจมตีกันนะครับ โดยการที่เราจะโจมตีนะครับ เราจะต้องใช้ควีนชาร์จชาร์จเข้าไปที่บ้าน ลึกๆลึกๆเลยนะครับ โดย บ้านอยู่ด้านในนะครับ ฉะนั้นครับเราจะเข้าไป ก็จะทำการใช้ควีนครับลงไป แก้วปล่อยควีนลงไปด้านบน ใช้นางฟ้าลงไป 5 ตัวเลยนะครับคุณผู้ชมอาจจะใช้บอลลูนเป็นการเช็คกับดักลูกโป่งสีดำก็ได้นะครับ แก้วเอาซุปเปอร์ระเบิดมานะครับสามารถที่จะเปิดกำแพงได้เป็นอย่างดีเลย เราก็จะเข้าไปนะครับ ถ้าคิดว่าควีนไม่ไหวนะครับ โดนอาวุธยิงเยอะนะครับ ก็สามารถที่จะใช้น้ำยาบ้าลงไปได้นะครับ เพื่อที่จะให้ควีนครับมีชีวิตต่อไป ไม่เสีย skill นั่นเอง แล้วก็อย่าลืมปล่อยซุปเปอร์ระเบิดครับเข้าไปเพื่อที่จะกำแพงด้านใน เราจะเข้าไปที่บ้านกันนะครับ โดยแก้วใช้มังกรน้อยแต่ทางด้านขวาก่อนเลยนะครับเผื่อควีนอาจจะเดินออกมาด้านนอกเนาะ โดยมังกรน้อยจะเข้าไปด้านล่างนั่นเอง แก้วใช้น้ำยาบ้าลงไป1ขวดเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ควีนเข้าไปนะครับ ใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปด้านใน ก็จะกำแพงครับ โดยเราจะชาร์จเข้าไปครับอีกสักครู่หนึ่ง ก็รอให้ได้บ้านก่อนเนาะแก้วมองว่าเราอาจจะทุ่มเทครับทำการใช้น้ำยาบ้านครับลงไปเพิ่ม เราใช้หลายขวดแล้วนะ ขวดนี้ขวดที่3นะครับ เราใช้น้ำยาบ้านลงไป แล้วก็สามารถที่จะโจมตีบ้านได้นะครับ บ้านก็จะพังลงไปนะครับ จากนั้นเราจะดูว่าควีนครับจะไปด้านไหน ควีนไปด้านซ้ายนะครับ ฉะนั้นเราเข้าด้านขวานะครับ โดยแก้วปล่อยคิงลงไปก่อนครับ ปล่อยมังกร บอลลูน นักขี่มังกรครับ แล้วก็ใช้ศิลา โอเค เราใช้นักล่าหัวลงไปนะครับ เพื่อที่จะโจมตีกับเจ แล้วปล่อยปูเดนและใช้ skill คัมภีร์มตะเลยนะครับ การใช้ skill คัมภีร์มตะนะครับ ก็แล้วแต่เลยนะครับว่าจะใช้ตอนไหน จะใช้ตอนต้นก็ได้นะครับ หรือว่าจะรอใช้จังหวะสำคัญครับ เวลาที่เข้าไปลึกๆนั่นเอง อันนี้แก้วแช่ไปด้านซ้ายนะครับ ที่ป้อมเสา ลาวานครับ เราสามารถที่จะใช้ในบ้านครับ ลงไปที่ นักขี่มังกรได้นะครับ เพื่อที่จะเร่งให้นักขี่มังกรครับโจมตีได้แรงขึ้น อาวุธจะได้พังลงไปครับ เรามีมังกรมา2ตัวครับ มังกรธรรมดา เพื่อที่จะเป็นตัวเก็บกวาดครับ แล้วก็ยาที่ยังไม่ได้ใช้นะครับ แก้วใช้ไปกับทางฝั่งของ โครงกระดูกอากาศครับที่ลอยออกมา เราใช้พ่อมดลงไปใช้ธนูลงไปนะครับ แล้วก็ปล่อยเจนครับลงไปด้านบน เพื่อที่จะมาปากันนั่นเอง โอเค นักขี่มังกรจะเข้าไปนะครับ แล้วก็เจ๊จะเข้าไป แล้วก็จะไปด้านบนครับ โดยเราสามารถที่จะใช้ skill ชิ่งไปได้นะครับ อาวุธพังลงไปหมดแล้วนะครับ เจ๊ก็จะชิ่งไปที่สิ่งก่อสร้าง และเหลือเป็นที่ขุดเจาะทรัพยากรด้านซ้ายนะครับมาดูกันว่าเราจะทันเวลาไหมนะครับ กับการใช้ควีนชาร์จนักขี่มังกรและมังกรครับ เราเหลือ 18 วินาทีสุดท้ายนะครับ ก็จะเข้าไป แต่ว่ามีคิงนะครับที่ เราอยู่นะครับ อยู่ด้านล่างครับ เราจะเข้าไป มีมังกรครับมาที่ขุดเจาะน้ำม่วงครับ แล้วก็จะพังลงไป เราก็สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้อย่างชิวๆเลย เดี๋ยวเรานะครับไปชมตาที่ 2 กันต่อเลย มาชมมาที่ 2 กันต่อนะครับ โดยเราเจอบ้านหลังนี้ ก็จะเป็นบ้าน 13 นะครับ เราจะเข้าใช้เข้าไปที่บ้าน การใช้เข้าไปที่บ้านครับ ให้ดูด้วยนะครับว่าควีนเจ๊อยู่ตรงไหนนะครับ เราจะได้โจมตีก่อนเลยนะครับ ฉะนั้นเราเห็นว่าควีนกับเจ๊อยู่ด้านล่างครับ เราสามารถที่จะชาร์จเข้าไปด้านบนได้นะครับ ฉะนั้นแก้วจะเข้าด้วยด้านล่างเลย ก็จะปล่อยควีนลงไปนะครับ ด้านล่าง ปล่อยบอลลูนลงไปนะครับ เช็คกับดักลูกโป่งสีดำ ปล่อยนางฟ้าลงไปนะครับ แล้วก็ใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไป1ตัว เพื่อที่จะเปิดกำแพงนั่นเอง ควีนก็จะเข้าไปนะครับ ซึ่งเราอาจจะใช้น้ำยาบ้าลงไปได้นะครับ เพราะว่าอาวุธมันยิงมาค่อนข้างเยอะเลย แล้วปล่อยน้ำยาบ้าลงไปนะครับ เพื่อสู้กับพลังโจมตีที่หนักหนาเลยนะครับ ควีนจะเข้าไปนะครับ เจอกับควีน เราอาจจะทำการใช้ยาแช่นะครับ แช่ลงไปได้ ก็ตรงไหนไม่ไหวนะครับ ก็สามารถที่จะแช่ไปได้นะครับ เราใช้น้ำยาบ้าลงไป และแก้วแช่ไปที่เจ๊ แล้วก็ป้อมเครื่องยิงหินเลยครับ โดยเราจะเข้าไปต่อ ควีนจะเข้าไปด้านในนะครับ แก้วใช้บอลลูนลงไป เพื่อที่จะเช็คกับดักลูกโป่งสีดำนั่นเอง เราจะทอร์นาโดครับ ใช้ยาบ้าลงไป เพื่อที่จะโจมตีโซนด้านบนนั่นเอง ควีนอาจจะออกไปด้านขวานะครับ อาจจะไม่เข้าไปด้านใน หลังจากที่โดนทอร์นาโดไปนะครับ โดยควีน นั่นไง ควีนไปด้านขวาครับ ไม่เข้าไปด้านใน เราแช่ไปที่สารวาเลยครับ แล้วก็เข้าได้แล้วเลยนะครับ ไม่เช่นนั้น เราอาจจะพลาดครับ เราปล่อย ฐานลงไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมังกร ศิลาจอมถล่มครับ บอลลูน มีอะไรก็ยัดเข้าไปนะครับ โดยนางฟ้าของเราจะตายลงไปอย่างฟรีเลยนะครับ โอ้ เกือบตายครับ โชคดีที่ยังไม่ตายครับ จากนั้นเราจะเข้าไปนะครับ โดยแก้วจะใช้ skill คัมภีร์มตะนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้น้ำยาบ้านครับ เราเหลือ2ขวดนะครับ เราจะใช้ไปด้านในเลยนะครับ เพื่อที่จะเข้าไป แก้วปล่อยคิงไปด้านบนครับ ลืมปล่อยเนาะ เราใช้ นาคีมังกรเข้าไปแล้วนะครับ แต่บ้านยังไม่ป้องกันตนเองครับ บ้านมันจะป้องกันตนเองต่อเมื่อมีใครไปโจมตีบ้านครับ หรือว่ามันโดนโจมตีถึง 51% นั่นเอง เราปล่อยน้ำยาบ้าลงไปนะครับเราใช้เจลงไปด้านซ้ายไปกับคิงนะครับเราใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปใช้มังกรน้อยลงไปนะครับแล้วก็ใช้เนื้อรักหัวเข้าไปนะครับโดยถ้าเราครับเหลือไม่มากแล้วนะครับก็จะเข้าไปนักขี่มังกรครับเหลือเพียงแค่ตัวเดียวนะครับปูเดนจะเข้าไปแต่ว่าบ้านนี้มันตึงนะครับบ้านนี้มันโหดนะครับทำให้เราครับโจมตียากเลยมาดูกันว่าแก้วจะได้3ดาวหรือไม่นะครับจากการโจมตีซึ่งทางฝั่งของมังกรครับตายไปเกือบหมดแล้วนะครับเหลือเพียงแค่มังกรตัวใหญ่ตัวเดียวนะครับแล้วก็นักขี่มังกรครับตายลงไปแล้ว เพราะว่าบ้านตึงนั่นเองเป็นบ้านต่อต้าน2ดาวครับและโซนด้านในครับมันจะมีสารวานครับที่คอยคุมอยู่นั่นเองทำให้เราครับเข้าไปยากแต่ก็มีลุ้นที่จะได้3ดาวนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเจ๊เข้าไปแล้วนะครับโดยควีนจากที่จะตายจะตายครับยังไม่ตายครับแล้วก็เข้าไปแก้วปล่อยยาพิษไปที่โครงกระดูกเลยนะครับแล้วก็ควีนแก้วใช้ skill หายตัวนะครับควีนไม่เดินอ้อมมาด้านขวานะครับโอเคมาแล้วนะครับแล้วเจ๊จะเข้าไป เราเหลือธนูครับลงไปแล้วก็เจ๊โจมตีได้ไหม ควีนมาช่วยนะครับก็ได้3ดาวนะครับคือบางทีเราอาจจะไม่ได้อาศัยฐานหลักนะครับทำการโจมตีนะครับเราอาจจะอาศัยผู้กล้าเก็บ3ดาวได้นะครับก็ให้ชมนะครับเป็นแนวทางครับว่ามันเกิดเหตุการณ์ได้หลากหลายแบบก็สามารถที่จะเล่นได้นั่นเอง มาชมตาสุดท้ายกันต่อนะครับโดยแก้วจะบ้านหลังนี้นะครับแก้วจะเข้าชมกันครับโดยเราจะเข้ายังไงดีนะครับซึ่งการที่แก้วเข้านะครับแก้วมองว่าควีนอยู่ด้านขวาครับและเครื่องกวาดอากาศนะครับออกไปด้านบนกับด้านล่างแก้วจะเข้าไปในร่องนี้เลยครับเนี่ยแก้วจะเข้าไปในร่องนี้นะครับแล้วก็เข้าไปที่บ้านนั่นเองมาดูกันว่าแก้วจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่านะครับโดยแก้วใช้ควีนลงไปนะครับก่อนอื่นเลยแก้วใช้มังกรน้อยลงไปก่อนครับแล้วก็ไปควีนลงไปปล่อยระเบิดลงไปนะครับปล่อยบอลลูนนางฟ้าลงไปนะครับเราใช้ระเบิดลงไปเพิ่ม เพื่อที่จะปักกำแพงครับควีนจะเข้าไปเอ็กโบปืนใหญ่ยิงมาครับเราสามารถที่จะตัดทางด้านบนได้ อ้าวควีนไหลยาวนะครับงานเข้าไอ้แก้วแล้วนะครับเราใช้ระเบิดลงไปเพิ่ม มาดูกันว่าแก้วจะเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดเราไปเล่นควีนชาร์จแล้วเป็นแบบนี้นะครับมันก็เกิดขึ้นได้นะครับบางทีควีนครับไม่ไปตำแหน่งที่เราต้องการครับเราอาจจะอ่านลายได้ไม่ดีพอครับก็ต้องแก้ไขสถานการณ์ครับดูกันว่าแก้วจะยังคงเก็บ3ดาวได้หรือไม่ครับควีนไปด้านซ้ายนะครับซึ่งจะเจอกับเจแก้วจะปล่อยน้ำยาบ้าลงไป1ขวดเลยนะครับเพื่อที่จะโจมตีได้แรงขึ้นครับและนางฟ้าก็เยียวยาได้แรงขึ้นแก้วเลือกที่จะทำการใช้บอลลูนลงไปนะครับเพื่อที่จะเช็คกับดักลูกโป่งสีดำนั่นเอง ซึ่งควีนครับจะไปด้านซ้ายนะครับเดี๋ยวป้อมพูมันจะยิงมาที่นางฟ้าเราจะแช่ไปที่ป้อมพูนั่นเองซึ่งเพื่อเรากำจัดป้อมพูได้แล้วนะครับเราจะลงทหารเลยนะครับเราคิดว่าน่าจะไม่รอแล้วนะครับโดยป้อมพูยิงไปนะครับเราแช่ไปแช่โดนป้อมพ่อมดด้วยนะ โอเคควีนจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีป้อมพูได้นั่นเอง โอเค นางฟ้าไม่ตายลงไปนะครับฉะนั้น เราอาจจะเข้านะครับโดยแก้วเข้าทางด้านซ้ายละกันแก้วปล่อยคิง แก้วปล่อยมังกรไปก่อนครับปล่อยศิลาปล่อยนักขี่มังกรครับปล่อยนักรักเข้าหัวปล่อยปูเดนลงไปครับใช้บอลลูนลงไป เราจะแช่ไปที่ป้อมลาวานครับแล้วก็เครื่องยิงหินเลยครับเราใช้น้ำเมบ้าลงไป1ขวดเลยพอเราเหลืออยู่3ขวดครับค่อนข้างเยอะเลยเราจะเข้าไปครับแต่ว่าทางฝั่งของป้อมเครื่องกวาดอากาศครับมันเป่ามาครับเราสามารถที่จะใช้ skill คาพิมตะได้ครับซึ่งแก้วจะใช้เลย แล้วก็ใช้น้ำยาบ้าลงไปครับตรงนี้เลย เราจะเข้าไปครับแก้วปล่อยเจ ลงไปที่ป้อมอินซี และปล่อยน้ำยาบ้านครับลงไปที่บ้าน เพื่อที่จะโจมตีได้แรงขึ้นนั่นเองบ้านพังลงไปนะครับเราก็มารอลุ้นนะครับว่าจะได้สัปดาห์หรือไม่ควีนจะเข้าไปนะครับเราสามารถที่จะใช้ skill หายตัวได้ครับเพื่อที่จะใช้ไป แล้วก็จะไปเล่นขวากันครับโดยนักขี่มังกรครับยังเหลืออยู่หลายตัวเลย เราจะเข้าไปครับเจ๊สามารถที่จะโจมตีได้ดีเราเหลือยาพิษไว้ครับเพราะไม่ได้ใช้เราสามารถที่จะปล่อยไปที่ควีนได้ครับให้ปล่อยดักหน้าไว้นะ ควีนจะออกมาครับแล้วมันจะโจมตีช้าลงเคลื่อนที่ช้าลงครับแล้วก็อ่อนแอลงนั่นเองเราสามารถที่จะใช้เจ๊ชิ่งไปได้ ก็จะชิ่งไปครับแล้วเราก็สามารถที่จะน่าจะเก็บ3ดาวได้นะครับยังไงผู้ชมลองเอาสูตรนี้ไปเล่นดูนะครับมันค่อนข้างที่จะสนุกเลยนะครับกับการใช้ ควีนชาร์จนักขี่มังกรนะครับเป็นสูตรที่แก้วค่อนข้างชอบเลยถ้าผู้ชมชอบก็สามารถที่จะมาส่ง feedback ได้นะครับกดไลค์กดแชร์วันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบผลงานของแก้วสามารถสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆเพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกมขอบคุณมากๆครับที่สนับสนุนแก้วมาตลอดขอบคุณจากใจจริง
The best of the best, we will not back down our rest. Till we drink from the cup of the winner. Hey, Clash tonight, Clash tonight.